ผมเป็นคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายแล้วผิวติดสาร
ค่ะ อื
นะครับ
ม
7 ปีอะที่ผมเข้าคลินิกถ้าพูดชื่อรู้จักหมดอยู่แล้ว
เออเออ
กดสิวหรืออะไรเลเซอร์ผมทำทุกอย่าง
เออ
หมดเงินไปน่าจะล้านกว่าบาท
เออเออ
ผมเคยเลเซอร์ครั้งหนึ่ง300 กว่าเม็ด แล้วกดแบบปักปักปักอีก300
โห
กว่าเม็ดหน้าผมแหกเลยฮะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่
สวัสดีคร
ค่ะ
ะ
ับสวัสดีครับ
โอ้โหวัยรุ่นเลยอ่ะ
คุณหนึ่งกับน้องวาว
ถูกต้องค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยไหนเรามาเล่าคือที่จะเอาเรื่องราวดีๆ มาแชร์ให้กับสาวๆถูก
เป็นเจ้าของธุรกิจเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้อง
ไม่จริง
ยังเด็กอยู่เลยเนาะยังดูเด็กแบบ
เริ่มต้นยังไงตอบมาถึงมาเป็นแบรนด์ของตัวเอง
เออ
โอ้เขาเองจะบ้า skincare มากจะบ้า counter brand มากเข้าทุก duty free เหมาหมดทุกอย่าง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขากับเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยว่าอย่างนั้น
เรียกได้ว่า
อยู่ทั้งวันนะคะ
ใช่แล้วผมไปเข้าห้องน้ำเขาปกติไม่ค่อยยุ่งกับเขานะฮะเข้าห้องน้ำเขาแล้วเคาน์เตอร์ตรงผู้หญิงอ่ะ
เออเต็มไปหมดเลย
ผมว่านั่นน่ะไม่น่ามีเงินล้านนะครับที่หายไปกับ skincare ก็เลยรู้สึกว่า
เพราะมันราคามันสูงด้วยแหละ
ใช่รู้สึกว่าถ้าชอบอันนี้ก็ทำเป็นธุรกิจตัวเองไปเลยละกัน
เราเห็นโอกาสว่าช่องว่างของธุรกิจวงการความงามก็คือสินค้าพรีเมียมระดับอินเตอร์ระดับโลกเนี่ยเท่ากับแพงเวอร์
เออ
ซึ่งเราอยากปฏิวัติวงการว่าเฮ้ยสินค้าที่พรีเมียมมันสามารถอยู่ในราคาที่เอื้อมถึงได้ก็เลยเป็นแบรนด์ Rose Gold ขึ้นมาว่าถ้าพรีเมียมอีกเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ได้ด้วยนะคะว่าเฮ้ยพรีเมียมจริงหรือเปล่าเราเลยเลือกเกาหลีเป็นประเทศที่ผลิตนะคะแล้วก็ที่ภูมิใจที่สุดคือเลือกแลบที่ผลิตให้
ค่ะ จริง
counter brand หลากหลายประเทศ
โอ้โห
ทั่วโลกเลยที่เราถ้าพูดชื่อก็จะรู้จักอยู่แล้วนะคะแล้วเพราะว่าถ้าหากให้คนเลือกอะสินค้าที่ราคาแบบสมเหตุสมผลกับคุณภาพกับสินค้าพรีเมียมระดับ
เออ เออ
high-end อะไม่ต้องพูดถึงราคาคนเลือกพรีเมียมอยู่แล้วจริงไหมคะแต่ราคาเป็นเหมือนสิ่งที่ตัดสินใจแต่เราเลยเลือกสินค้าที่แบบพรีเมียมแล้วในราคาที่สมเหตุสมผล
อืม อืม
Rose Gold Secret Forest
มันคือ ค่ะ
ความลับของผืนป่าและท้องทะเลค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะเล่าให้ฟังหน่อยมันดียังไง
ก็ต้องบอกว่าตัว Rose Gold เนี่ยมันเป็นตัวบำรุงรากผิวมันจะเป็น
ค่ะ
Deep Moisturizing ซึ่ง Deep กว่า Moisturizing ปกติ เข้าใจง่ายๆก็คือว่ามันจะลงลึกไปบำรุงถึงรากเลย
เออ
นะครับ เพราะมันเป็นเนื้อโมเลกุลเล็กมาก
เห็นละ
ละเอียดมากมันใช่มันจะแตก
มีความเป็นน้ำด้วย
ใช่
เป็นน้ำ
มันเป็นน้ำ
แตกเป็นน้ำ
100% ใช่
อืม
แล้วพอมันลงไปถึงข้างล่างเนี่ย มันก็ช่วยให้บำรุงให้มันแข็งแรง มันจะมี4 step ในการทำงานครับ
อื
step ที่
ม
1 คือมันจะช่วยขับสาร
ค่ะ
ขับของเสีย ขับสิ่งสกปรกออกจากรากผิว
อืม
step ที่
อืม
2 คือช่วยในการบำรุง 3 เคลือบผิว และ4ลดอาการสิ่งที่เราเคยเป็นอ่ะให้เป็นยากกว่า
อ๋อ
สิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเราเหมาะกับทั้งทุกสภาพผิวจนถึงผิวแพ้ง่าย เพราะอย่างพี่หนึ่งแพ้ง่ายมาก แล้วถ้าเห็นพี่หนึ่ง before ก่อนหน้านี้นะพี่แอฟจะตกใจมาก <laughs> ไม่อยากอยู่ใกล้เลยสิวเยอะมากแต่ว่า
มี before ด้วยเหรอ
น้องว่าเลยใช้พี่หนึ่งเป็นหนูทดลองนะคะพัฒนาแบรนด์มาประมาณครึ่งปีถึงจะเปิดตลาด
โอ้ดีจริงๆ
เคยไม่เชื่อเคย anti มาก
ได้เพราะพี่หนึ่งหายจากตรงนี้
พัฒนาแล้วมันมีสารสกัดอะไรบ้างเนาะ
ถ้าสารสกัดนะคะก็น้องเรารวบรวมจากสารสกัด counter brand ระดับอินเตอร์เนี่ยที่ตัวเองชอบเป็นพิเศษมาอยู่ในกระปุกเดียวกันนะคะแล้วบวกกับพระเอกของเราก็คือไซลีน
ค่ะ อืม
ตัวดอกไม้ป่าที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 30,000 ปีค่ะ
ค่ะ
คือดูเหลือเชื่อมากแต่
เอาฮะมัน
ไป
สูญพันธุ์ไปแล้วแล้วเรากลับมาได้ยังไงอ่ะ
นักวิทยาศาสตร์รัสเซียเป็นคนค้นพบถ้าอยาก
ต้องให้คนนี้เวลาพี่แพทสูญพันธุ์ไปแล้วต้องกลับมาเจอท่านผู้นี้
ต้อง
นี่
ต้องติดต่อนักวิทยาศาสตร์
แต่นี่ต้องเออจะสูญพันธุ์ไป
เออ
รัสเซีย
แล้วอ่ะ
ใช่ต้องสามารถ search Google ได้เลยนะคะดอกไม้ที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือไซลีน
เป็นชื่อไซลีน
ไซ
แล้ว
ไซ
ลีน
มันช่วยผิวเรายังไงคะไซลีนเนี่ย
ลีน จะช่วยทำให้ข้างในของเราเนี่ยแข็งแรงจากรากลึกอย่างที่พี่หนึ่ง
อืม
ใช่ใช่
บอกทำให้แบบเวลาที่เกิดปัญหาผิวเมื่อก่อนเกิดปัญหาผิวยังไงใช้ดอกไม้ป่าของเราเนี่ยก็จะเกิดยากขึ้นนะคะใช่
อ๋อ
พูดง่ายคือทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
แล้วก็ ใช
มีดอกไม้ป่าไซลีนแล้วมีอะไรอีกบ้างลูก
่ ยังมีดอกไม้ป่าอีก4ชนิดด้วยนะคะถึง้เป็น
โอ
Secret Forest
อ๋อ
แล้วก็มีจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะอีก
ค่ะ
6-7 ชนิดเลย
ค่ะ
แพลงก์ตอนและอีกมากมายและที่สำคัญคือสารสกัดพิเศษ Aqua ที่ทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำเนี่ย
เออเออ
เนี่ย
จากฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์7
โอ้โห
มันเป็นน้ำเลย
ตัว 7 ตัวค่ะ
อ๋อ
เออมัน
ใช่
แน่นมาก
เหมือนครีมเกาหลีเขาชอบที่มันแตกออกมาเป็น
ใช่
ใช
แต่
น้ำ
่
ใช่
ใช่
ใช้แล้วจะเป็นยังไงเนี่ยถามก่อนเนี่ยอย่างพี่ใช้แล้วจะ
ใช่แล้วจะเป็น
น้องหนึ่งที่บอ
เป็นยังไง
ยังไง
กว่าเคยมีปัญหา
คือผมเป็นคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย
ค่ะ
แล้วผิวติดสาร
อื
นะครับ
ม
7 ปีอะที่ผมเข้าคลินิกถ้าพูดชื่อรู้จักหมดอยู่แล้ว
เออเออ
กดสิวหรืออะไรเลเซอร์ผมทำทุกอย่าง
เออเออเออ
หมดเงินไปน่าจะล้านกว่าบาท
ก็
ในการดูแลตัวเอง
วนเวียนเข้าอยู่อย่างนั้นว่างั้นอืม
ใช่ผมเคยเลเซอร์ครั้งหนึ่ง300 กว่าเม็ดแล้วกดแบบปักปักปักอีก300
โห
กว่าเม็ดหน้าผมแหกเลยฮะ
เออ เออเออ
แล้วเราก็หมดความรู้สึกว่าไม่ดูแลตัวเองแล้วช่างมันละกันใช่ไหมฮะแล้วพอเราอยากให้เขาทำเนี่ยเราก็เลยลองใช้แต่แฟนเขาสั่งอ่ะจริงๆผมไม่ได้อินอะไรพวกนี้นะ
อืม
พอแฟนสั่งเราก็ต้องอ่ะก็ใช้
เออ
นะครับช่วงแรกที่ใช้โรสโกเนี่ยสิวผมขึ้นหนักกว่าเดิมอีกนะ
อืม
เออ
สิวผมขึ้นหนักกว่าเดิมแล้วผมก็ตกใจพอมีโอกาสบินกลับไปเกาหลีผมไปด่าเขาเลย
เออ
ผมไปด่าเกาหลีนะฮะแต่เกาหลีเขาบอกว่าครีมตัวนี้มันไม่ใช่ครีม fix now คุณอย่าคาดหวังผลลัพธ์ที่แบบใช้ปุ๊บหายปั๊บ
หายเลย
อย่าคาดหวังเด็ดขาด
มันไม่ใช่สเตียรอยด์กับสาร่ประหลอดเนาะ
ใช เพราะวันนี้ถ้าเกิดต้องการธรรมชาติคุณต้องใช้เวลา
ค่ะ
อืม
เออ
ผมใช้เวลาขับสาร4 เดือน
เออเข้าใจ
ที่ผมหน้าขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
อืม
4 เดือนเลย
4 เดือนหนัก
อืม
เหมือนมันเก็บ
นะครับ
เพราะเดิมเรามีปัญหาไง
อยู่ข้างในเยอะเหลือเกิน
ผมเป็นปัญหาหนักผมปัญหา
อืม
ใช่
ค่ะ
หนัก
แล้วใช้แล้วรู้สึกไงเอ่ย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมชอบความที่มันไม่เหนียว
เออใช่
อ่าฮะ
ผมเป็นคนขี้รำคาญผู้ชายขี้รำคาญ
ใช่ อืม
เวลาเราใช้ครีมแล้วมันเหนียวออกไปข้างนอกประเทศไทยโอ้โหร้อนมาก
อืมอืม
ชื้น
มันเหนียวมันน่ารำคาญมันจะอันนี้มันจะซึมเร็วมาก
อืม อืมอืม
เป็น
แล้วก็
ใช่
เรื่องของความชุ่มชื้นที่สุด
ค่ะ
ใช่
เลยใช่
ก็จะรู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นและอีกอย่างหนึ่งอะไรที่มันเป็นพิษอยู่มันก็จะแบบว่า
ถอนออกมา
เอาออกไป
ถอนออกมา
คล้ายๆดีท็อกซ์ออกมาเนาะ
หรือสิ่งสกปรกใช่ดีท็อก
ดีท็อกมาใช่
ค่ะ อันนี้นิดนึงนะ
ค่ะ
ว่ามันต้องทาตอนไหน
อืม
ทาได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นแต่ถ้าสาวๆถ้าถามว่าเฮ้ยทาหลัง
เช้าก็ได้เย็นก็ได้
makeup ได้ไหมเวลาที่แบบระหว่างวันทาได้นะถ้ารู้สึกผิวลอก
ระหว่างวันเติมไปหลังเมคอัพ
มันเติมได้เพราะมันอ่อนโยนมากค่ะ
มันเป็นน้ำ
อย่างเช่นวัน
ใช่
มันไม่ใช่แบบเป็นครีม
เนี้ยเรารู้สึกล้าๆผิวตอนบ่ายๆแล้วก็ทาทับแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะลา
makeup เราจะเป็นยังไงไหมคะ
เมคอัพเราจะอยู่ปกติเลยค่ะ
ไม่มันจะเปลืองเงินเรา
เด็ก
โอ้เก่งจังเลยเก่งมากๆ
ครับ
เขาจะเป็นน้ำแตกผิวเขาก็จะชุ่มประมาณนี้เลย ใครที่เป็นสิวหรือว่ามีรอยแดงจากสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายเขาผลิตในประเทศเกาหลีเกาหลีเกาหลี
ขั้นตอนที่ Secret Forest จะทำให้ผิวหน้าของคุณดีและเรียบเนียนมากขึ้นมี4 step step ที่ 1 ครับ ครีมเนื้อน้ำ Water Base ที่โหดที่สุดของเกาหลีจะไม่มีใครใช้ของห่วย ถ้าเลือกได้ถูกไหม และยังแหกกฎการตั้งราคาอีกนะ ปกติถ้าเราจะตั้งราคาตามกฎที่เป็นกฎกลางของการตั้งราคาเนี่ย Secret Forest ตัวนี้ต้องอยู่ที่ราคา 2,490 บาท แต่วันนี้ Rose Gold Secret Forest แค่ 190 บาทเท่านั้น เพราะเราอยากให้อยู่ที่หลักร้อยครับ แล้วทุกคนสามารถแตะต้องมันได้ครับ บอกเลยนะว่าตอนนี้ทั่วประเทศไทยนะ สินค้ามีจำนวนจำกัดมากๆเสียกัมพูชา พม่าสปปลาว จีนด้วยเขาตื่นเต้นกับ Secret Forest หนักมาก แล้วคาดการณ์ว่าจะออเดอร์ Secret Forest ไปลุยตลาดของต่างประเทศเนี่ยเป็นหลักหลายแสนถึงหลักล้านกระปุกแน่นอนใครก็ตามที่ไม่อยากพลาด คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าสนใจ ลองสักครั้งในชีวิตแค่หนึ่งกระปุกท่านจะดีขึ้น แบบไม่ต้องเครียดและเสี่ยงแพ้อีกต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอฝากไว้ในหัวใจนะครับ Secret Forest และแบรนด์ Rosco เราตั้งใจที่จะมอบคุณค่าให้กับคนทั้งโลก ด้วยของดีคุณภาพพรีเมียมในราคาที่ย่อมเยาบ๊ายบาย